せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
บุปผาซ่อนพิษ บทที่หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยเถียนชิงให้หวังเซียวเตรียมรถม้ามาให้ ดังนั้นหลิวเจ้าเว่ยเลยนั่งในรถม้ากลับ โดยรอบรถม้ามีคนของเนี่ยเถียนชิงคอยขี่ม้าคุ้มกันไปตลอดทาง หญิงสาวเอนกายพิงอกเนี่ยเถียนชิงอย่างเบื่อหน่าย หลังจากตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เนี่ยเถียนชิงเห็นนางทำท่าจะนอนอีกก็ชวนคุย เจ้าคิดอะไรอยู่ หญิงสาวจับนิ้วของเขาที่ม้วนผมนางเล่นไว้ แล้วเงยหน้ามองปลายคางเขา หากท่านแต่งงานกับข้า หลิวเฉียนจะต้องหาทางใช้ประโยชน์จากท่านแน่ เรื่องนี้ปล่อยให้ข้าจัดการ เจ้าไม่จำเป็นต้องกังวล ท่านจะวางใจไม่ได้ หลิวเฉียนเป็นคนฉลาดเรื่องผลประโยชน์ของตัวเองมาก ท่านทำงานใกล้ชิดฮ่องเต้ ถ้าเขาสร้างความรำคาญให้ท่านมากๆ อาจทำให้ฝ่าบาทไม่พอใจท่านไปด้วย ว่ากันว่าอยู่ใกล้ฮ่องเต้ก็เหมือนอยู่กับเสือ ไว้ใจไม่ได้ ยามนี้ฮ่องเต้ทรงพระประชวรยังไม่ได้สติ เนี่ยเถียนชิงคิดว่านางยังไม่รู้จึงเล่าให้ฟัง เป็นฝีมือใครกัน หลิวเจ้าเว่ยถาม เจ้าลองทายดูสิ ถ้าให้ข้าทาย ข้าขอทายว่าเป็นเหลียวฮองเฮา เนี่ยเถียนชิงมองนางอย่างประหลาดใจ เมื่อนางเอ่ยชื่อออกมาได้อย่างแม่นยำ ทำไมเจ้าถึงคิดว่าเป็นฮองเฮา ในตาของหญิงสาวเกิดหลุมลึก เพราะถ้าข้าเป็นนาง ข้าก็จะทำ พิษร้ายที่สุดคือใจสตรี ท่านไม่เคยได้ยินหรือ ข้าจะจำไว้ว่าอย่าทำให้เจ้าโกรธ เนี่ยเถียนชิงหัวเราะในลำคอ อู่เหอตี้ใช้สตรีมากมายเป็นเบี้ย เพื่อให้ได้อำนาจ ไม่แปลกที่เขาจะต้องย่อยยับเพราะสตรี หญิงสาวกล่าวอย่างมีความใน นางนึกถึงการที่เฉินจิ้งส่งอีอีไปที่สกุลอู่ ทั้งทั้งที่รู้อยู่แล้วว่านั่นจะกลายเป็นนรกสำหรับอีอี แต่เขาก็ยอม ชาตินี้เขาใช้วิธีรับสนมมากมาย เพื่อสร้างฐานอำนาจ ใช้ฮองเฮาควบคุมสนม แต่กลับเหยียบบ้านเดิมฮองเฮาไว้ไม่ให้เงยหน้า พอลูกนางตายก็ยังบังคับนางให้ออกเล่นงิ้วต่อหน้าคนมากมาย เพื่อรักษาฐานะตนเองให้มั่นคง แม้แต่ความยุติธรรมก็ไม่มอบให้ เขายังใช้ใบหน้านางล่อลวงฮูเจียเลอร์ ทั้งที่ต่อหน้านางกลับแสดงความเสน่หารักใคร่เสียขนาดนั้น สุดท้ายแม้จะเป็นรักลึกซึ้ง โปรดปรานเหนือฝ่ายใน หงคู่บารมีหรือรักแท้ก็ล้วนไร้ค่าต่อหน้าบัลลังก์ของเขา หากคนเช่นนี้ไม่ตายเพราะสตรีต่างหากถึงจะแปลก เจ้าว่าป่านนี้คุณหนูใหญ่จะเป็นอย่างไรบ้าง หายไปตั้งหลายวัน คนของกรมอาญาหาไปทั่วทั้งเมืองแล้ว ยังไม่เจอแม้แต่เงา จะอย่างไร ข้าละกลัวจะเป็นข่าวร้ายมากกว่าข่าวดี หายไปทั้งวันทั้งคืนกับผู้ชายมากมายขนาดนั้น คุณหนูใหญ่ก็งามแสนงาม งามมากก็เป็นภัยจริงๆ แต่เพราะความงามนี้อาจจะช่วยชีวิตนางก็ได้ หากพวกโจรคิดจะฆ่านางก็คงเสียดายความงามอยู่บ้าง แต่ถ้าต้องเป็นเมียพวกโจรถ่อยเช่นนั้น สู้ตายเสียไม่ดีกว่าหรือ พวกปากพล่อย อาหนิงที่ยืนฟังอยู่นานแล้ว โยนตะกร้าเข้ามากลางวงสนทนาของพวกบ่าวซักล้าง พวกเจ้ากล้าดีอย่างไร มาสาปแช่งคุณหนูของข้า พวกบ่าวที่นินทารู้ว่าตัวเองผิด แต่ก็โกรธที่ถูกเด็กอย่างอาหนิงมาตะโกนใส่ จึงถกคอขึ้นเถียง หรือที่พวกข้าพูดมันไม่จริง คุณหนูของเจ้าหายไปตั้งหลายวัน ไม่รู้เป็นตายร้ายดีอย่างไร คนข้างนอกเขาลือกันไปทั่ว ว่านางถูกคนย่ำยีไปแล้วด้วยซ้ำ ผีเจาะปากพวกเจ้ามาพูดหรือไร ปากเหม็นคลุ้ง สมแล้วที่ต้องทำงานอยู่แต่ในที่แบบนี้ ไม่ได้ออกไปเจอหน้าใครเข้า อาหนิงตะโกนด้วยความโกรธ นางเด็กนี่กล้าด่าข้างั้นหรือ ใช่ รอท่านหญิงของข้ากลับมา ข้าจะทำมากกว่าด่าด้วย ข้าจะให้ท่านหญิงขายบ่าวสารเลวที่สาปแช่งนายอย่างพวกเจ้าออกจากจวนให้ดู ฮ่าฮ่าฮ่า ถ้าอย่างนั้นก็รอให้เจ้านายเจ้ากลับมาให้ได้ก่อน เพราะถ้านางไม่กลับมา เจ้าจะโดนข้าตบปากให้ฟันร่วง อาหนิงไม่อยู่รอให้โดนรุม นางเดินลงส้นเท้าด้วยความหงุดหงิด พลางป่าน้ำตาป้อยๆ กลับไปที่เรือนจิ๋วฮาวา มีฝูเห็นนางตาแดงเถือก ก็รีบเข้าไปประคอง เกิดอะไรขึ้น เจ้าร้องไห้ทำไม พวกบ่าวในห้องซักผ้า พวกมันปากพล่อย ถึงกับกล้าสาปแช่งท่านหญิง อาหนิงกลัวเหลือเกิน ที่ถงเยี่ยน นางไม่มีที่พึ่งอีกแล้ว นอกจากหลิวเจ้าเว่ย ที่นางตัดสินใจติดตามมารับใช้ ถ้าหลิวเจ้าเว่ยเป็นอะไรไป พวกนางอาจจะถูกขายทิ้ง ข้าเกลียดพวกบ่าวในจวนนี้นัก ตอนท่านหญิงอยู่ พวกมันคอยพะเนาพะนอเอาใจเรือนเราไม่ขาด นี่ท่านหญิงหายไปไม่กี่วัน ท่านดูอาหารที่พวกมันส่งมาให้เรือนเราสิ มีแต่เศษผัก แถมรสชาติยังเหลือรับ นี่มันจงใจรังแกกันชัดๆ อาหนิงยังคงเช็ดน้ำตาไปพลางบ่นไปพลาง มีฝูถอนหายใจ พลางหันไปมองอาเจินที่นั่งนิ่งเงียบ แต่สีหน้าเต็มไปด้วยความเครียด คงได้แต่ภาวนาให้ท่านหญิงรีบกลับมา ฝ่ายกรมอาญาเลิกค้นหาไปตั้งแต่เมื่อวาน แต่คนของสกุลหลิวยังออกค้นหาอยู่ เพราะหลิวหานเป็นคนสั่ง ขอให้ท่านหญิงปลอดภัยกลับมาก็พอแล้ว ทางปานเก๋อหัวไม่มีข่าวบ้างเลยหรือ มีฝูถามอาเจิน สืบไปได้เจอแค่รถม้าเก่าที่พวกมันใช้ก่อนจะเปลี่ยน หลังจากนั้นก็ตามต่อไม่ได้แล้ว ปานเก๋อหัวเองก็โกรธตัวเองมาก ที่ไม่ได้อยู่คุ้มกันหลิวเจ้าเว่ยในเวลาคับขัน เขาทุ่มเทหาทางสืบหานาง แต่ด้วยตัวคนเดียวทำให้ทุกอย่างไม่ง่าย ดังนั้นตลอดหลายวันที่ผ่านมา เขาจึงแทบไม่ได้นอน จะกลับมาที่จวนนี้เพื่อถามข่าวหลิวเจ้าเว่ยเท่านั้น ถ้าคุณหนูไม่กลับมา เราจะทำอย่างไรดี อาหนิงรู้สึกหวั่นใจเหลือเกิน เจ้าอย่าเพิ่งคิดไปไกล คุณหนูของเราฉลาดแค่ไหน พวกเจ้าก็รู้ดี นางต้องหาทางกลับมาได้แน่ อาเจินสูดหายใจลึกเพื่อตั้งสติ ยามนี้เราต้องอดทนให้มาก เจ้านายไม่อยู่ปกป้องเช่นนี้ อย่าออกไปทะเลาะมีเรื่องกับใคร เพราะจะไม่มีใครในตัวนี้ช่วยเจ้าได้อีกแล้ว อาหนิงหน้าซีด ก่อนจะก้มหน้ายอมรับผิด นางใจร้อนเกินไป และคิดไม่รอบคอบ หากนางกับพวกนั้นทะเลาะเบาะแว้ง เรื่องไปถึงพ่อบ้าน ในเวลาเช่นนี้ นางอาจถูกบอยจนตายก็ได้ ยามนี้เราต้องหนักแน่นอดทนเอาไว้ รอแค่คุณหนูกลับมา ไม่ว่าความคับข้องใจใดๆ ถึงตอนนี้คุณหนูต้องช่วยเราชำระแน่ ข้าเข้าใจแล้ว อีกครึ่งชั่วยามจะถึงประตูเมืองถงเยี่ยน เราต้องไปต่อด้วยม้า เนี่ยเถียนชิงบอกนาง ขณะประคองมือนางลงจากรถม้า หลิวเจ้าเว่ยเข้าใจความคิดของเนี่ยเถียนชิง เขาต้องการให้คนในเมืองเห็นว่าเขาพานางเข้าเมืองอย่างใกล้ชิด เพื่อบังคับไม่ให้หลิวเฉียนมีทางเลือกเรื่องการแต่งงาน พอเข้าเมืองแล้ว อาจมีคนพูดจาไม่เข้าหูอยู่บ้าง เจ้าทนไม่กี่วัน ข้าจะจัดการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด ท่านอย่าทำเหมือนข้าเป็นคนไม่มีความอดทนถึงเพียงนั้น นางปลายตามองเขาอย่างละเหี่ยใจ ข้าไม่อยากให้เจ้าต้องทนกับอะไรเลยตั้งหาก เนี่ยเถียนชิงเอ่ยพร้อมรอยยิ้มกว้าง หวังเซียวเห็นภาพนี้แล้ว รู้สึกเหมือนตัวเองตาฝาด เนี่ยเถียนชิง ต่อหน้าผู้อื่นมักสุภาพเป็นมิตร มีรอยยิ้มน้อยๆประดับหน้า แต่เนี่ยเถียนชิงในเวลาส่วนตัว แทบไม่เคยแสดงสีหน้าอื่นเลยด้วยซ้ำ ดังนั้นรอยยิ้มสว่างไสวเช่นนี้ ช่างทำให้หน้าขนลุกจริงๆ หวังเซียวเงยมองฟ้า และแอบสวดภาวนาอยู่ในใจ หลิวเจ้าเว่ยขึ้นม้าไปกับเนี่ยเถียนชิงสองคน เวลานี้เขาจงใจทำให้ผมนางกระเซาะกระเซิง และทำให้ดูคล้ายว่านางบาดเจ็บ จนต้องกอดรัดเอาไว้ไม่ให้ตกม้า หญิงสาวเองก็เล่นงิ้วเรื่องนี้อย่างสมบทบาท ดังนั้นในยามบ่ายวันนั้น ผู้คนบนถนนหน้าประตูเมือง จึงได้เห็นว่าจวงหยวนสกุลเนี่ยเป็นคนพาท่านหญิงสินหลิงที่สลบสลายกลับเข้าถงเยี่ยน เนี่ยเถียนชิงไม่ได้พานางกลับจวนสกุลหลิว แต่พานางไปที่ร้านขายยาแทน เพื่อเพิ่มคนที่จะเห็นความสัมพันธ์ของพวกเขา และให้หมอช่วยกอบกู้ชื่อเสียงของนาง ไม่นาน หลิวหานที่กำลังคร่ำเคร่งกับตำรา ก็ได้รับรายงานเรื่องหลิวเจ้าเว่ย นั่นเป็นครั้งแรกที่เขาเสียมารยาทอย่างลืมตัว เด็กชายรีบออกจากจวนทันที พอๆกับอาเจิน มี่ฝู และอาหนิง ที่วิ่งออกจากเรือนทันที ที่ได้ยินข่าวจนลืมใส่รองเท้า ปานเก๋อหัวเองก็รีบมุ่งหน้าไปที่ร้านขายยา แม้แต่หลิวเฉียนก็รีบไปที่นั่น ท่านหมอ อาการลูกข้าเป็นอย่างไรบ้าง หลิวเฉียนขมวดคิ้วมุ่นขณะที่ถาม เขาไม่แน่ใจว่าควรดีใจหรือเสียใจที่หลิวเจ้าเว่ยกลับมา นางอาจจะทำให้ชื่อเสียงของจวนสกุลหลิวเฉาโฉเพราะเรื่องนี้ ท่านหญิงถูกคนทำร้าย ทำให้มีบาดแผลฟกช้ำไม่น้อย คนร้ายลงมือหนักเพื่อเอาชีวิตนาง โชคดีที่ยังรอดมาได้ หมอโกหกตามที่เนี่ยเถียนชิงนัดแนะ เอาชีวิตงั้นหรือ พวกสารเลวกล้าลงมือกับลูกสาวข้าเช่นนี้ได้อย่างไร หลิวเฉียนแซงตะโกนอย่างขุ่นเคือง ไต่เท้าเนี่ย ขอบคุณท่านที่ช่วยเหลือพี่สาวข้า หลิวหานประสานมือคำนับเนี่ยเถียนชิงอย่างจริงจัง ท่านหญิงเป็นคนดี ข้าไม่อาจละเลยไม่ช่วยเหลือได้ ต้องขอโทษสกุลหลิวของพวกท่านแล้ว ที่ข้าล่วงเกินเช่นนี้ เขาหมายถึงอากัปกิริยาใกล้ชิดเกินงามของชายหญิงที่ยังไม่ได้แต่งงาน ยามนี้สำคัญคืออาการเจ้าเว่ย เรื่องอื่นยังไม่จำเป็นต้องพูดถึง หลิวเฉียนคล้ายรู้ว่าเนี่ยเถียนชิงมีความในแอบแฝงในคำขอโทษ แต่เขาต้องการยื้อเวลาเพื่อพิจารณาผลได้ผลเสียให้รอบคอบ หลิวหานเห็นว่าบิดาต้องการเปลี่ยนเรื่อง ก็หันไปถามเนี่ยเถียนชิง ใต้เท้าเนี่ย ท่านพบพี่สาวข้าได้อย่างไร พี่สาวของเจ้าใจเด็ด นางถูกพวกโจรไล่ต้อนมาตลอดทาง นางเลือกจะกระโดดลงจากหน้าผา เพื่อรักษาความบริสุทธิ์ของตน ตัวข้าได้ยินเกี่ยวกับสมุนไพรวิเศษชนิดหนึ่ง ที่งอกหลังม่านน้ำตกเท่านั้น ฝ่าบาททรงพระประชวรในช่วงนี้ ข้าไม่อาจทนนิ่งเฉยอยู่ได้ จึงตั้งใจออกไปหาสมุนไพร แต่กลับได้เห็นท่านหญิงกระโดดลงมาพอดี จึงได้ช่วยเหลือนาง และพาหนีจากคนร้ายพวกนั้น เรื่องเล่านี้มีช่องโหว่มากมาย แต่เห็นได้ชัดว่าเนี่ยเถียนชิงต้องการป้องกันคำครหาให้หลิวเจ้าเว่ย คนสกุลหลิวไม่เห็นว่าเสียประโยชน์ จึงพยักหน้ารับ แม้จะมีข้อสงสัย ยามนั้นพวกบ่าวของหลิวเจ้าเว่ยมาถึง พวกนางก็รีบขอเข้าไปปรนนิบัติผู้เป็นนาย ด้านในห้องตรวจด้านหลังร้านขายยา ทันทีที่เห็นหลิวเจ้าเว่ย พวกนางก็ตรงเข้าไปกอด แล้วร้องไห้อย่างโล่งใจ หญิงสาวแซงว่าเพิ่งฟื้น ให้พวกบ่าวพยุงขึ้นนั่ง หลิวหานได้ยินว่าพี่สาวฟื้นแล้วก็รีบเข้าไปดู เห็นใบหน้าซีดเซียวกับชุดที่มีร่องรอยเปื้อน ก็รู้สึกแค้นใจ พวกที่กล้าทำร้ายนาง มานี่สิ หลิวเจ้าเว่ยกวักมือเรียกหลิวหานที่ยืนนิ่งอยู่ เด็กชายก้าวเข้าไปหาพี่สาวอย่างลืมตัว หลิวเจ้าเว่ยจึงคว้าตัวเขามากอด แล้วลูบหลังอย่างปลอบใจ พี่ขอโทษ ทำให้เจ้าตกใจแล้ว หลิวหานอยากจะค้านว่าตนไม่ได้ตกใจ และไม่ได้ห่วงกังวลเกี่ยวกับนาง แต่เมื่อถูกกอดอยู่อย่างนั้น น้ำตาก็ซึมออกมาที่หางตาโดยไม่รู้ตัว เมื่อคนไปห้องด้านหลังกันหมด ด้านหน้าเหลือแค่หลิวเฉียนกับหมอ เขาเลยกดเสียงต่ำถามหมออย่างเคร่งเครียด ท่านหมอ ลูกสาวของข้าไม่ได้ถูกคนข่มเหงใช่หรือไม่ เนี่ยเถียนชิงที่กำลังจะเดินจากไป ได้ยินคำถามนี้ก็ชะงัก เขาแน่ใจว่าหลิวเฉียนไม่ได้ถามคำถามนี้ เพราะเป็นห่วงหลิวเจ้าเว่ย แต่เพราะกลัวว่านางจะทำให้เขาอับอายตั้งหาก ชายหนุ่มรู้สึกขยักแขยงบิดาอย่างหลิวเฉียนจริงๆ หมอเฒ่ามีสีหน้าลำบากใจ เขาส่ายหน้าทันที ไม่มีเรื่องเช่นนั้น ท่านเจ้ากรมวางใจได้ ท่านก็ได้ยินไต่เท้าเนี่ยแล้ว ว่าท่านหญิงพยายามหนี และรักษาศักดิ์ศรีของตนแค่ไหน อีกครู่หนึ่งข้าจะจัดยาให้ ท่านสามารถพาท่านหญิงกลับจวนได้เลย หมอเฒ่าพูดตัดบทแล้วเลี่ยงไป แต่สีหน้าหลิวเฉียนยังไม่วางใจ ปกติสตรีที่ถูกฉุดคร่าไป หรือหายไปกับผู้ชายข้ามวันข้ามคืน ต่อให้ไม่ถูกข่มเหง แต่ชื่อเสียงก็พังพินาศย่อยยับอยู่ดี พวกนางมักจะต้องฆ่าตัวตาย เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตน ถ้าเขาอยากรักษาชื่อเสียงของจวนเอาไว้ ก็อาจจะต้องบังคับให้หลิวเจ้าเว่ยตาย แต่หลิวเจ้าเว่ยเป็นสตรีที่มีบรรดาศักดิ์และชื่อเสียงเดิมของนางโด่งดังไปทั้งเมือง หากจะลงมืออะไรก็คงไม่ง่าย ผนวกกับเรื่องของเจินหุยเหมยกับหลิวเจ้าอี้ก่อนหน้านี้ การที่หลิวเจ้าเว่ยมีชีวิตอยู่ ควรจะมีประโยชน์มากกว่าตาย หลิวเฉียนจมอยู่กับความคิดตัวเอง เย็นนั้นคนสกุลหลิวรับหลิวเจ้าเว่ยกลับจวน เนี่ยเถียนชิงต้องการเบี่ยงเบนข่าวลือที่ว่าหลิวเจ้าเว่ยถูกโจรข่มเหงจึงให้คนกระพือข่าวเรื่องความสัมพันธ์คลุมเครือระหว่างเขากับหลิวเจ้าเว่ยแทน บางก็พูดไปว่าระหว่างพานางหนีคนร้ายเขากับหญิงสาวได้ค้างในป่าด้วยกันสองต่อสองเนี่ยเถียนชิงเป็นที่รู้จักเพราะตำแหน่งจ้วงหยวนและสร้างผลงานหลายครั้งหลิวเจ้าเว่ยเองก็เป็นสตรีที่โดดเด่นที่สุดในถงเยี่ยนในช่วงที่ผ่านมาความสัมพันธ์คลุมเครือและการเติมแต่งจินตนาการช่วงเวลาในป่าของคนทั้งสองดูน่าสนุกกว่าการพูดเรื่องโจรอย่างสิ้นเชิงสาวใช้ทั้งสามราวกับตื่นจากฝันร้ายพวกนางจ้องนายสาวไม่คลาดสายตาขอเพียงหลิวเจ้าเว่ยขยับกายแค่เล็กน้อยพวกนางก็พร้อมจะรับใช้ทันทีหลิวเจ้าเว่ยรู้สึกอ่อนใจกับท่าทางเป็นกังวลคล้ายกลัวว่านางจะหายวับไปหากไม่จับตามองเอาไว้เลยปล่อยเลยตามเลยแต่หลังจากกลับมาถึงจวนไม่นานหลิวเฉียนก็ไล่บ่าวออกไปข้างนอกแล้วเปิดปากคุยกับนางตามลำพัง เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ใต้เท้าเนี่ยน่าจะอธิบายให้ท่านพ่อทราบหมดแล้วมิใช่หรือเจ้าคะหลิวเจ้าเว่ยตอบอย่างไร้อารมณ์ ข้าอยากรู้เรื่องจริงเกิดอะไรขึ้นกันแน่ใครเป็นคนสั่งให้จับตัวเจ้าไป หลิวเจ้าเว่ยกุมถ้วยชาเอาไว้เพื่ออุ่นมือครู่หนึ่งถึงเงยหน้าขึ้นมาตอบท่านอยากทราบชื่อเขาจริงๆหรือเจ้าคะ นางมองบิดาอย่างบีบคั้นชื่อของคนผู้นั้นหากท่านทราบอาจจะทำให้ท่านเป็นอันตรายถึงชีวิตทีเดียวแต่ถ้าท่านพ่อห่วงใยข้าจนไม่สนใจว่าต้องพบกับอันตรายข้าก็ยินดีจะเล่าให้ฟังหลิวเฉียนจ้องนางอย่างไม่ชอบใจแต่ดูท่าทางที่ไม่คล้ายโกหกของหลิวเจ้าเว่ยแล้วเขาก็ไม่อยากเสี่ยงหลิวเฉียนกดตามองใบหน้างามพิลาสล้ำของบุตรีแล้วก็คาดเดาอยู่ในใจรูปโฉมลักษณะนี้ไม่แปลกที่จะดึงดูดสายตาคนอันตรายทั้งหลายคนที่ลงมือทำเรื่องนี้อาจจะเป็นคนที่เขาไม่อาจแตะต้องได้ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องบอกข้า หลิวเจ้าเว่ยยิ้มหยันกับความเห็นแก่ตัวของหลิวเฉียนบิดาที่ไร้รักต่อนางไม่กล้าแม้จะฟังชื่อคนลงมือดังนั้นนางไม่หวังว่าเขาจะช่วยเรียกร้องความยุติธรรมให้นาง แต่เนี่ยเถียนชิงไปช่วยเจ้าได้อย่างไรข้าไม่เชื่อว่าเขาจะเข้าป่าไปหาสมุนไพร ข้าพบใต้เท้าเนี่ยในป่าจริง แต่เขาเข้าป่าไปทำไม สตรีอย่างข้าจะกล้าสอดเห็นเรื่องของขุนนางได้อย่างไร หลิวเฉียนจ้องนางอย่างจับผิด แต่คิดว่าคนอย่างเนี่ยเถียนชิงที่ทำงานรับใช้ใกล้ชิดฝ่าบาท คงไม่โง่ขนาดเปิดเผยความลับให้คนแปลกหน้าทราบ หลังจากนี้เจ้าทำตัวสงบเสงี่ยมให้มาก อย่าให้มีปัญหาเช่นนี้อีก หลิวเฉียนสั่งแล้วเดินออกไป หลิวเจ้าเว่ยเบะปากอย่างดูแคลน คนลงมือจับตัวนางเป็นคนอื่น แต่บิดากลับบอกว่านางเป็นคนสร้างปัญหา หากนางมีใจรักใคร่ผูกพันกับหลิวเฉียนสักหน่อย คงอยากผูกคอตายจริงๆหลังกลับมา คุณหนู ฮูหยินผู้เฒ่าส่งเห็ดหลินจือมาให้เจ้าค่ะ อาเจินเข้ามารายงาน เก็บไว้ในคลังเถอะ ด้านนอกเป็นอย่างไรบ้าง หลิวเจ้าเว่ยจิบชาแล้วถามนาง พวกเรือนอื่นดูอยากรู้อยากเห็นกันมาก แต่ดีที่ฮูหยินผู้เฒ่าสั่งไว้ว่าห้ามรบกวนคุณหนู ไม่เช่นนั้น พวกคุณหนูทั้งหลายคงแห่กันมาที่นี่แล้ว คงอยากจะมาดูให้แน่ใจว่าข้าย่อยยับขนาดไหนกระมัง หลิวเจ้าเว่ยพูดอย่างไม่หยีระ ตอนข้าไม่อยู่ในจวนเกิดอะไรขึ้นบ้าง ล้วนเป็นเรื่องเล็กน้อย พวกบ่าวเหยียบย่ำคนตกต่ำ ประจบเอาใจคนอยู่สูง อาหนิงก็เคยไปทะเลาะกับบ่าวที่ห้องซักล้าง เพราะพวกนั้นปากพร่อย หรือพอคุณหนูไม่อยู่ อาหารที่ส่งให้เรือนเราก็ไม่ดีเท่าแต่ก่อน ลำบากพวกเจ้าแล้วล่ะ หลิวเจ้าเว่ยถอนหายใจ ไม่นับว่าลำบากอะไร อาเจินขยับมาจับมือนายสาวเอาไว้ แค่ได้เห็นว่าคุณหนูกลับมาอย่างปลอดภัย จะให้พวกบ่าวลำบากกว่านี้ก็ได้ ก่อนถูกจับไป ข้าเห็นพวกมันทำร้ายเจ้า หายดีแล้วหรือ คุณชายหกสั่งให้เรียกหมอมารักษา หายดีแล้วเจ้าค่ะ อาเจินเอ่ยยิ้มยิ้ม ท่านรองเจ้ากรมกับฮูหยิน ก็ส่งคนมาถามข่าวบ่อยๆ ทั้งยังให้คนช่วยตามหาอีกแรง คุณหนูกลับมาแล้ว อย่าลืมไปขอบคุณทางนั้นด้วยนะเจ้าคะ ไม่รู้ท่านตาทราบข่าวแล้วจะเป็นกังวลหรือไม่ เจ้าเอาของดีๆไปสกุลเผา แล้วกล่าวขอบคุณท่านน้าแทนข้าสักรอบ บอกว่าข้าสบายดี เจ้าค่ะคุณหนู อาเจินออกไป หลิวเจ้าเว่ยก็สั่งให้ปานเก๋อหัวเข้ามา ชายหนุ่มมีสีหน้าทะมึงทึงอย่างรู้สึกผิด เขามองนางแล้วรีบคุกเข่าลงอย่างรู้แก่โทษ เป็นความผิดของบ่าว ไม่ใช่ความผิดของเจ้าหรอก ข้าใช้เจ้าไปทำงานเอง จะเป็นความผิดของเจ้าได้อย่างไร อีกอย่างคนพวกนั้นมีฝีมือสูงส่ง หากเจ้าอยู่อาจจะไม่ได้มาคุยกันแล้วก็ได้ คนของซื่อฟังล้วนเป็นทหารเดนตาย ถ้าปานเก๋อหัวขวางพวกเขาอาจจะทำให้สูญเสียถึงชีวิต ระหว่างที่ข้าไม่อยู่เกิดอะไรขึ้นบ้าง สกุลอยู่ถูกจับไปแล้ว ทางกรมอาญาก็กำลังเร่งสืบสวน ได้ยินข่าวลือว่าสกุลกวนกับสกุลปายจะถูกตัดสินในไม่ช้า หลิวเจ้าเว่ยได้ยินแล้วก็มองปานเก๋อหัว เช่นนั้นเจ้าก็ใกล้จะได้ชำระแค้นแล้ว หลิวเจ้าเว่ยว่าปานเก๋อหัวไม่ได้ตอบ แต่ยอมรับว่าตนกำลังเฝ้ารอเวลานั้นอยู่ ตอนนี้ราชสำนักประกาศออกมาแล้วว่าฝ่าบาททรงพระประชวร งดว่าราชการ แม้แต่ประตูวังหลวงก็ปิดไม่ให้คนภายนอกเข้าออก ตอนที่สกุลอยู่ถูกจับ อันอ๋องยังถูกขวางอยู่ด้านหน้าประตูวัง ดูเหมือนฮองเฮาจะทำตัวลุแก่อำนาจจริงๆ การทำเช่นนี้นับว่าเป็นข้อดีในการปราบปรามคนที่แข็งขืนชั่วคราว ทุกอย่างจะชะงักชะงัน เพราะต่างฝ่ายต่างรอดูทิศทางลมก่อน แต่ไม่นานพวกขุนนางก็จะเริ่มกล่าวโทษนาง อาจรุนแรงถึงขั้นถูกปลดและลงโทษอย่างหนัก ทว่าเหลียวฮองเฮาคงเลือกแล้ว จับตาดูอันอ๋องให้ดี เขาต้องหาวิธีดิ้นรนช่วยสกุลอยู่แน่ ขอรับ
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ